พบช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสกูชี่ที่ขายในช่องนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถ add ไลน์ได้ที่ชื่อคลิปนี้เลย แอท ซี วาย สองห้าศูนย์เจ็ด บี นะคะ ก็พร้อมโอนค่อยสั่งไม่รับเติมไม่รับตู้บุญเติมไม่รับปอนอรับโอนรับ wallet กสิกรกรุงไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ อย่างแรกนะคะเซตนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ทุกแบบเลยนี่เป็นแพ็คนะคะ ก็มีคาเฟ่ดีเอ็นนะคาเฟ่ดีเอ็นโดนัท คาเฟ่ดีเอ็น bun นะคะ พวกคาเฟ่ดีเอ็นจะ slow ทุกชิ้นนะคะ นี่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอุ้งเท้าแมวของคาเฟ่ซากุระ ก็สองร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ เซตต่อไปนะคะ ก็จะเป็นราคา สามร้อย บาทนะคะ จะมีเป็นคัพเค้กคิตตี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะ รุ่นเก่า แล้วก็เป็นคัพเค้ก My Melody นะคะ แล้วก็จะมีเป็น head bun คาบินะคะ ราคาชิ้นละ สามร้อย บาทนะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็น head bun ลีลาคุมะนะคะ ตัวนี้ราคาสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นแพ็คนี้นะ ก็น่ารักมาก มีลายเส้นนะคะ แลแล้วด้วยนะ ต่อไปเส้นนี้จะเป็นชิ้นละ สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ ก็เป็นวัฟเฟิลคาเฟ่ดีเอ็นมีสองสีนะ ก็มีเป็นอันนี้นะคะ เป็นกล้วย gift shop สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้โดนัทคิตตี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นรุ่นฮาโลวีนนะที่ผลิตมานะคะ ก็ถ้าถ่ายคลิปไม่ดีก็ต้องขออภัยหน่อยเนาะ ว่าถือกล้องลำบากมากๆเลย แล้วก็ด้านนี้จะมีเป็นราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท เป็น Squeeze Toy Onsen ไส้ไหลนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้ rare แล้วก็หายากมากๆเลย มีอยู่ สี่ห้า ชิ้น เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว นี่ เป็น Squeeze Toy ไส้ไหลนะคะ rare มากๆ เห็นร้านอื่นขายเป็นพันเลยนะ เราได้ถามใน ไอ จี แล้วนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ รับมาจากญี่ปุ่นเลย นี่ สามร้อยเก้าสิบ บาท เซลล์จาก สี่ร้อย นะ สี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ ก็นี่เลย อย่างต่อไปเป็นขวดนมฮายารุนะคะ มีสีม่วงแล้วก็สีฟ้านะคะ ราคาชิ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาท เซลล์จาก สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะมีเป็น Angie Loaf นะคะ สีชมพูตอนนี้ก็แรแล้วด้วย ราคา ห้าร้อย บาท เซลล์จาก เออ ราคา ห้าร้อย บาทเหมือนเดิม ใช่ ก็ตัวนี้หายากแล้วนะคะ กลิ่นหอมมีแค่สีชมพูนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแพทแพสตูนะคะ ปอมปอมชีฟนะ เหลือแค่สีขาวสีเดียว ราคาชิ้นละ หนึ่งพัน บาท เซลล์จาก หนึ่งพันสองร้อย บาท สโลนะคะ น่ารักมาก ตัวนี้ฮิต แล้วก็ฮอตมากๆ แล้วก็หายากแล้วด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นซูชินะคะ ของซันชิอีแลนด์นะ สองชิ้นนี้หมดแล้ว แต่ยังไม่ได้แพ็คของ สโลนะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เป็นซูชินะ ตัวนี้คนชอบตามหาเยอะมาก ไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่ซูชิ เอ้ย มันคือข้าวปั้น ใช่ พูดผิด <gasps> ก็มี ตรงนี้มีแองจีโลโผล่มาอีกอันนึง มีเมนเมอร์เมดนะคะ ของเรื่อยๆนะ สีชมพูนะ สีเขียว เหลือแค่สองสีแล้วนะคะ แล้วก็อ้อมีสีเหลืองด้วย ตัวนี้ราคาชิ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นตัวโคอาล่าไอบลูมนะคะ มีสีเทานะ สีชมพูค่ะ อุ๊ยหล่นหล่นหล่นสีชมพูกลิ่นพีชนะคะ แล้วก็สีฟ้ากลิ่นมิ้นท์นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท จาก หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นวัฟเฟิลนะคะ สีกาแล็กซี่ตัวนี้ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นของ Happy Channel นะคะทำร่วมกับ ดับเบิลยู แซด Cafe นะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยเป็นสต็อกหมีแบนบาร์นะคะ น่ารักมากๆเลย มันคือ Lovely Baby Bear นะคะ สโลนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นใครขายเท่าไหร่ ก็เริ่มแลแล้วด้วย ราคาชิ้นละ สี่ร้อย บาท เซลล์จาก สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สโลนะ นี่แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นพวก อย่างแรกก็จะมีเป็นเค้กโอลิเกอร์นะคะ เค้กหมีนะ มีสามสี ราคาชิ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแมว Chunky Cat นะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้หาไม่ค่อยได้แล้วนะคะ แรแล้วด้วย เป็นมิสคาวาอี้นะคะ ของพี่จอบบี้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท บอบอแคทก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็เป็นอันนี้เม่นนะคะ ของเล่ยๆนะ ตัวนี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท จาก สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นช้างนะคะ ของโอลิเกอร์นะ มีสามสี ราคาชิ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นี่สโลนะคะ แล้วก็จะมีแมว Little Mafia นะคะ มีสีส้มนะ สีขาว แล้วก็สีชมพูนะคะ ราคาชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีเป็นโมนินะ ตัวโมนิของจีนหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่โมนิของแท้นะคะ นี่ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะ มีกระต่าย มีหมู กระต่ายฟ้านะคะ แล้วก็เป็น เออเหมือนพยูนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นของแท้นะคะ ของญี่ปุ่น น่าจะเกาหลีแหละ นี่ค่ะ ก็สกุชชี่ที่ขายมีแค่นี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ พร้อมโอนค่าสั่งไม่รับเติมไม่รับตู้หมุนเติมและโอนรับเลทนะคะ งดคุยเล่นกันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ